กินเปลี่ยนชีวิตรายการรูปแบบใหม่ที่ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ร่วมสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อก้าวเป็นครัวของโลกสู่ความยั่งยืนและปรารถนาที่จะเห็นทุกคนมีสุขภาพดีโดยเริ่มต้นจากการกินที่ถูกต้องซึ่งเราจะตามติดไลฟ์สไตล์การกินการดูแลตัวเองและเคลียร์ข้อสงสัยของเหล่าซุปตาเซเลบทั้งหลายว่าจะกินยังไงให้ดีต่อสุขภาพ พร้อมชวนคุณมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ให้แซ่บสุดซีดยิ่งกว่าเดิมกับรายการกินเปลี่ยนชีวิตที่จะทำให้คุณรู้ว่าแค่เปลี่ยนการกินคุณก็เปลี่ยน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กำลังสนุกกับการต่อยมวยอยู่เลยนะคะ แน่นอนนะคะว่ากีฬามวยเป็นกีฬาที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตในหมู่หนุ่มๆสาวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ และเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกันกับเฟื่องในรายการกินเปลี่ยนชีวิตทางช่อง True4U แบบนี้นะคะ วันเสาร์ 10 โมงเช้าค่ะ วันนี้ มวยมาขนาดนี้อยู่กับค่ายมวยนะคะ ซึ่งมีเจ้าของเป็นหนุ่มหล่อดีกรีพระเอกฮอตนะคะ จะเป็นใครไปดูพร้อมกันเลยค่ะ คุณแมทธิวดีน sportsman ที่คลั่งไคล้กีฬามวยไทยเป็นชีวิตจิตใจ จนต้องมาเปิดค่ายมวยของตัวเอง แต่เอ๊ะแล้วเขาจะเวลาที่ไหนมาดูแลตัวเอง ในเมื่อมีทั้งงานเบื้องหน้า เบื้องหลัง รวมไปถึงหวานใจคนใกล้ตัวที่ต้องดูแล แต่เชื่อเหอะ เรามีทิปดีๆ ง่ายๆ เกี่ยวกับการกินที่จะทำให้เขาพลิกโลกไปกับเราในช่วงกินพลิกโลก อีกจะมาปรุงอาหารให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ work hard play harder ของหนุ่มๆ ที่ต้องทุ่มเทพลังกับทุกสิ่งที่ทำห้ามพลาดเด็ดขาดกับช่วงอร่อยหลุดโลก หนุ่มๆ คนไหนอยากมีซิกแพคแน่น and firm ให้สาวๆ ที่หลงใหลมาออกกำลังกายให้ฟินกับโค้ชมิกกี้เขาจะมาเผยเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณเองก็ทำได้กับช่วงฟิตข้ามโรค อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ความสนุกทั้งหมดอยู่ในรายการกินเปลี่ยนชีวิต
พอ
โอ๊ยโอ๊ย โดนเป้านิ่งเตะ โอ้ยสวัสดีค่ะพี่แมทธิว
สวัสดีครับผม
นี่นะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เจ้าของค่ายมวยสุดหล่อนั่นเองนะคะ พี่แมทธิวดีนซึ่งก็ให้เกียรติเป็นเป้านิ่งให้เพื่อนลองต่อยอยู่เมื่อ้กี้นะคะ
โอ ขอบคุณมากครับโอ้น้ำหมัดหนักมากเลยนะไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะอยากให้พี่แมทธิวพาชมค่ายมวยที่นี่หน่อยนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างแล้วจะขอคำแนะนำจากพี่แมทธิวด้วย
ครับผม อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเฟื่องขอตัวไปเปลี่ยนชุดสวยก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ นี่คือเวทีอะไรคะพี่แมทธิว
เวทีมาตรฐานเนี่ยเวทีมวยไทย
ค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นการออกกำลังกายด้วยแม่ไม้มวยไทย เตะต่อยฟันศอกตีเข่าครบเครื่องเลย
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นเทรนด์นะคะ การต่อยมวยเนี่ยเห็นหลายคนก็หันมาสนใจกันมากขึ้น
อย่างแรกที่คนอยากได้ลดน้ำหนัก
ใช่
ถ้าใครที่เคยลองแล้วก็จะรู้แล้วไม่ถึง 5 นาทีเหงื่อเต็มตัวแน่นอน
เห็นเพื่อนถ่ายรูปมาทีไรนี่คือเหงื่อซกเลยนะคะ
ถูกต้องฮะสนุกด้วยได้วิชาป้องกันตัว
มาทีเดียวเนี่ยคือครบทุกอย่างมีทั้งงานอีเวนต์นะคะ เบื้องหน้าเบื้องหลังมีธุรกิจเป็นของตัวเองอีก พี่แมทธิวเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตัวเอง
จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะบางทีเราออกเช้ากว่าจะกลับก็คือดึกค่ำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเตรียมตัวให้ดีบางทีอยู่ในกองถ่ายก็เลือกไม่ได้เหมือนกันแหละว่าจะกินอะไรก็อาจจะต้องวางแผนนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซื้อวิตามินหรือว่าอาหารเสริมมากินควบคู่กันไปจะได้ช่วยในเรื่องของร่างกายเราได้บ้าง
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพักผ่อนต่อวันมีเยอะไหมคะพี่แมทธิว
พักผ่อนก็นอนบ้างนะฮะก็คือ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็พอได้อยู่อยากจะให้มันเยอะกว่านั้นแต่ว่า
ค่ะ ธุรกิจรัดตัว
บางที
<laughs> ทั้งงานเยอะมากมาย
ก็บางช่วง ครับ
ยุ่งขนาดนี้มีเวลาเติมความหวานกับพี่ลีเดียบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างจริงๆแล้วก็เจอเกือบทุกวันอยู่แล้วเที่ยวดูหนังก็ต้องมีบ้าง
อ๋อ โห
พอมีเบรกที่ว่างจริงๆสัก 3-4 วัน 5 วันก็เดี๋ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้
แล้วก็ใกล้จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิครับผม
<laughs> เขินแทนนะคะ มีวิธีเติมความหวานยังไงบ้างเห็นว่าพี่ลิเดียมีอะไรเกี่ยวกับธุรกิจขนมด้วย
เขาชอบทำขนมก็ในเมื่อเขาทำแล้วเราก็ต้องเป็นหนูทดลองนะก็กินเข้าไปก็อร่อยอร่อย
อ๋อ แฟนทำเราทานแบบนี้นะคะเพิ่งมีคำแนะนำจากคุณหมอมาฟังกันว่าจะจัดการกับชีวิตที่
ต้องกินนะครับ
work hard play hard ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองแบบนี้อย่างไรบ้างค่ะ
คุณแมทธิวเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของชายหนุ่มช่วงวัย 30 ซึ่งเป็นวัยกำลังตั้งตัว จึงทุ่มเทสุดพลังเพื่อการทำงาน งั้นเรามาวิเคราะห์ไลฟ์สไตล์ของคุณแมทธิวกันเลยดีกว่า ตื่นเช้ามาตี 5ต้องรีบเดินทางมาเพื่อถ่ายละครจนถึงเย็น แล้วต่อด้วยงานอีเวนต์ หลังจากนั้นเข้ามาบริหารค่ายมวยถึง3 ทุ่ม แล้วกลับบ้านเพื่อมาพักผ่อน กว่าจะนอนก็เที่ยงคืนตี 1เหลือเวลานอนอีกไม่กี่ชั่วโมง ก็ต้องตื่นไปถ่ายละครเช้าอีกวัน ทำซ้ำแบบนี้แทบทุกวัน แล้วไหนล่ะครับ ช่วงเวลาดูแลตัวเอง หนุ่มๆไลฟ์สไตล์ work hard play hard จึงมักหาตัวช่วยสุขภาพดีทางลัด โดยการทานวิตามินเสริม จนเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าเราใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้จะมีผลระยะยาวต่อสุขภาพเรายังไงบ้าง แล้วการทานวิตามินเสริมคือคำตอบหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นเราไปไขข้อสงสัยกับหมอต้น กฤษดาศิรามพุทธกันดีกว่าครับ ช่วงกินพลิกโลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่วงกินพลิกโลกกับผมหมอต้นนะครับ พอได้ดูไลฟ์สไตล์ของคุณแมทธิวแล้วเนี่ยครับ เหมือนกับตัวแทนของคนหนุ่มที่ทำงานหนักครับ ตั้งแต่เช้าไปจนถึงจรดไม่ใช่แค่เย็นนะครับค่ำไปจนถึงดึกเลยครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านบอกว่าเหนื่อยอย่างนี้หนักอย่างนี้ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน อาหารเสริม หรือว่าวิตามินรวม ซึ่งมีหลักง่าย ๆ อย่างหนึ่งครับ คืออาหารเสริมไม่สามารถที่จะแทนอาหารที่เรากินเป็นประจำทุกวันได้ครับ สิ่งหนึ่งเลยที่อยากให้รู้ไว้ก็คือว่าการทำงานหนักอย่างนี้นะครับเหมือนกับการเอาเวลาในอนาคตเอามาใช้ล่วงหน้าอาจจะทำให้เกิดโรคที่เกิดจากความเสื่อมเร็วกว่ากำหนดหรือโรคที่เกิดจากการใช้ร่างกายหนักเกินไปก็ได้ครับนอกจากคุณแมทธิวจะพกวิตามินแล้วก็ตัวช่วยที่เป็นอาหารเสริมเอาไว้แล้วนะครับหมอได้ยินมาว่าคุณแมทธิวมีคนคอยเติมความหวานให้อยู่นะครับแนะนำเทคนิคง่ายๆครับใช้กล้วยช่วยได้ครับกล้วยมีเพคตินที่ช่วยลดน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ครับเป็นพระเอกชั้นดีเลยครับ ยังมีทิปอีกข้อหนึ่งสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์ work hard play hard แบบคุณแมทธิวนะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน mission สนุกๆต่อไปเลยครับ
Mission เริ่มได้ เริ่มแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะ ลีเดียเกิดวันไหนคะ
เดียเกิดวันที่ 7 เดือน 7 1987
ลีเดียชอบทานอะไรคะ
ชอบกิน ส้มตำปลาร้า
รักลีเดียมากแค่ไหนคะ
โหรักที่สุด
อะไรนะคะ
รักมาก มาก
ชอบลีเดียที่ตรงไหนคะ
เป็นคน น่ารักตัวเล็ก คุยสนุก
ลีเดียชอบดอกไม้สีอะไรคะ
ชอบดอกไม้สีขาวสีชมพู
คุณสองคนจะแต่งงานกันเมื่อไหร่คะ
แต่งงานปีหน้า16 มีนา
ฮันนีมูนที่ไหนคะ
กรุงเทพมหานครไม่มีเวลาไป
กรุงเทพลีเดียไม่งอนเหรอคะ
ไม่นะเที่ยวมาเยอะแล้ว
เฮ้ย สุดยอด ตอบถูกทุกข้อเลยนะคะพี่แมทธิวสมกับเป็นคู่รักมาราธอนจริงๆค่ะ
อ้าว
<laughs> พี่ลีเดียยิ้มแน่นอนนะคะ
ถึงจะเป็น mission สนุกๆก็จริง แต่ก็แฝงสาระไว้ เพราะเป็นสิ่งที่สะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนหนุ่มในวัยนี้ คือนอกจากต้องออกแรงกายทำงานหนัก ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้สมองคิดแก้ปัญหาต่างๆ ไปพร้อมๆกัน ดังนั้น Food Tips ในวันนี้จะเป็นเรื่องของอาหารซุปเปอร์แมนที่ช่วยเพิ่มพลังกายและสมอง
และตรงหน้าเฟื่องกับพี่แมทธิวนี้นะคะก็คืออาหาร 4 จานค่ะไล่มาเลยนะคะ มีเนื้อหมูนะคะธัญพืช เนื้อปลาแล้วก็ผักใบเขียวค่ะ จะมาถามนะคะว่าอาหาร 4 จานนี้ค่ะ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะคืออาหารที่บำรุงกำลังกายอีกอันนี้ก็คือบำรุงกำลังสมอง ให้พี่แมทธิวเลือกตอบว่าจานไหนน่าจะเป็นอะไรเพราะอะไรค่ะ
ถ้าตามหลักแล้วคนก็คงคิดว่า พวกเนื้อมันน่าจะดีต่อร่างกายแล้วในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ครับพวกโปรตีนมันก็จะเยอะอยู่แต่ว่า ปลาเขาบอกกินแล้วสมองดีนะเขาว่ากันว่าเนี่ยนะตัวดีเลย
ว่ากันว่านะไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ใครว่านะในเรื่องของ กายเนี่ยนะผมว่าถั่วมันช่วยได้ เอาเป็นว่ากาย
กาย ค่ะ
สมองสมองกายกาย
โอเคเพราะฉะนั้นพี่แมทธิวเลือกตอบแบ่งฝั่งนี้เลยนะคะ
ตามนี้เลย
ฝั่งนี้ค่ะบำรุงสมองอันนี้กำลังกายนะคะ ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นอยากรู้คำตอบแล้วไปฟังเฉลยกับคุณหมอกันเลยค่ะ
คุณแมทธิวเลือกปลากับผักใบเขียวเป็นอาหารเสริมพลังสมอง และเลือกหมูกับธัญพืช เพิ่มพลังกาย และท่านผู้ชมล่ะครับ เลือกอะไรงั้นเราไปฟังคำตอบจากคุณหมอต้นกันดีกว่าครับ
สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและก็แรงสมองนะครับสำหรับไลฟ์สไตล์หนักๆอย่างนี้นะครับมีอาหารที่ช่วยได้ครับสำหรับแรงกายนะครับสามารถใช้ธัญพืชหรือเนื้อหมูก็ได้ครับเนื้อหมูมีโปรตีนที่ย่อยง่ายและที่สำคัญมีธาตุเหล็กที่ช่วยในเรื่องของพลังกายครับสำหรับพลังสมองนะครับหลักๆเลยอยากให้ทานปลาครับเพราะในปลาจะมีโอเมก้า 3 ที่ช่วยทำให้ความจำดีขึ้นครับเพิ่มผักใบเขียวเข้าไปก็จะช่วยได้เยอะมากเลยครับคราวนี้คุณแมทธิวก็จะมีทั้งแรงกายแรงสมองสำหรับที่จะเป็นพลังใช้ไปได้ทั้งวันแล้วนะครับ
กินพลิกโลกในวันนี้เราพลิกโลกให้คุณแมทธิวให้หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นด้วยการบอกถึงภัยที่จะตามมาจากไลฟ์สไตล์หนักๆที่เป็นอยู่และเสริมแรงกายและพลังสมองด้วยอาหารเพื่อให้ทุกคนได้เต็มที่กับชีวิตแบบสุดพลังไปเลย
ตอบถูกทุกข้อเลย
อ้าว
สุดยอดมากๆ สมเป็นเจ้าของค่ายมวยจริงๆนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ภารกิจกับการถอดรหัสลับอาหารแบบโหดมันฮาของเรา
สนุกมากๆสนุกจริงๆฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะส่งจานเหล่านี้เนี่ยไปปรุงต่อเป็นเมนูที่ต้องรอดูนะคะ
ว่าแมน
แต่บอกว่าเหมาะกับพี่แมทธิวแน่ อาหารเพิ่มแรงกายพลังสมอง จะน่าทานแค่ไหน อย่าพลาดช่วงหน้าค่ะ กับอร่อยหลุดโลก
คุณผู้ชมคะตอนนี้ปูเป้นะคะอยู่กับเชฟอีกแล้ว สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
โจทย์ของเชฟอิกในวันนี้คืออาหารซุปเปอร์แมนที่ใครได้กินก็จะเพิ่มพลังทั้งพลังกายและพลังสมอง งั้นเราไปดูพร้อมๆกันครับว่าเชฟอิกบันจะสร้างสรรค์เมนูอร่อยดีมีประโยชน์ในรูปแบบไหนกัน
เมนูซูเปอร์แมนซึ่งคุณแมทธิวเนี่ยอยากจะรู้ว่ากินอะไรให้มันแข็งแรงบึกบึนเหมือนซูเปอร์แมนค่ะ
ครับ แน่นอนเลยครับก็ต้องมี หมูครับสันใน แต่วันนี้เราใช้เป็นแบบสับ
ค่ะ อ่า
เพราะว่าหมูเนี่ยเป็นโปรตีนที่มีธาตุเหล็กสูง
อืม
ช่วยเสริมสร้างพลังกายแข็งแรงครับแล้วก็มีผักโขมครับ
ค่ะ
วันนี้จะเสริมสร้างพลังสมอง
ก็มีหน้าละป๊อปอายกินใช่ไหมกล้ามโตกล้ามปูดเลยแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะเห็นมีขนมปังด้วย
ครับ ใช่แล้วฮะ เป็นแซนด์วิชหมูผักโขมเปรี้ยวหวานครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเราเริ่มกับผัดไส้ก่อนต้อง
ค่ะ
ซอยหอมครับเราก็จะใช้วิธี สไลด์อย่างนี้ไปข้างๆก็วิธีนี้ก็ทำให้เราลงมีดน้อยหน่อย
หั่นแบบลูกเต๋า
ใช่แล้วฮะ
หั่นหอมเสร็จแล้วสวยงาม
ครับ
นะคะ
เราก็จะสับกระเทียม
อืม
ครับ สับกระเทียมก็ไม่มีอะไรยากครับ
ค่ะ
เราก็สับให้ละเอียดนิดหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้เหมือนจะเป็นอาหารฝรั่งมากกว่า
อืม
จะใช้ความร้อนไม่สูงเท่าอาหารแบบอาหารไทยอาหารจีนเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ละเอียดได้
อ่า
ก็ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับมันจะได้กลิ่นฟุ้งอยู่ในอาหารไม่ใช่เป็นก้อนๆจุดไฟเลย
จุดไฟ
อย่าแรงมากเพราะว่าเราต้องผัดให้หอมใส ครับ
อืม ก็ต้องใช้นี่เลยตัวช่วย
เนยฮะ
เนย
ครับ
ย้ำอีกทีว่าใช้ไฟปานกลาง
แล้วก็
อืม
เห็นอย่างนี้ยังไม่เป็นไรนะครับบางทีแบบเอ๊ะทำไมไม่มีเสียงแบบซูซาซูซา
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิ
ค่อยๆครับสกัดเอารสชาติของหอมออกมาความหวาน
อ๋อ เราต้องผัดจนหอมจากขาวขุ่นเริ่มใส
นี่ ใช่แล้วครับตอนนี้เริ่มใส่แล้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เราก็จะใส่กระเทียมลงไป
อืม
กระเทียมนี้ก็ไม่ต้องเยอะเกินเอาให้มันมีกลิ่นปลายๆ
อ่า
โอเคตอนนี้ หอมสุกแล้วกระเทียมสุกแล้ว
ค่ะ
เราก็จะใส่หมูสับลงไป
หมูแบบไหนคะ
นี่เป็นหมูสันในที่มาบดครับ
ส่วนไหน สันในนะคะ
ครับผมจะไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่โอเคตอนนี้หมูก็เริ่มใกล้สุกแล้วว่างั้น
ค่ะ อ่า
เราก็จะใส่ผักโขมลงไป
ค่ะผักโขมที่ผ่านการลวกแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับไร้กัน
อืม
แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกเกดลงไป
เป็นยังไงคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มมีอะไรอะไรแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
และที่แงะนี่คือผงอะไรคะ
พริกไทยครับแค่พริกไทย
พริกไทย
ไทยนิดหน่อยเกลือครับ
อื
ก็แล้วแต่ความชอบนะแต่รสชาติต้องจัดนิดนึงโอเค
ม ค่ะ
แล้วก็เม็ดม่วงหิมพานต์
ค่ะ
โอเคทีนี้พี่ปูเป้ช่วยนะ
ได้ค่ะ เราเอาไปปิ้งกับ
ข้างหลังครับข้างหลังนี้
อ๋อ โอเค
โอเคแล้วก็เอาชีส ระหว่างที่ร้อนอยู่ฮะ
อันนี้ก็คือเช็ดด้าน
ใช้เชดดาร์แผ่นทั่วไป
ทั่วไป อ่า
วาง
แปะลงไปแล้วเราจะได้เห็น
ให้เขาละลายนิดหน่อยเอาละครับก็เอาขนมปัง
ค่ะ
ออกมา เราก็จะ เอาพอชั่นหนึ่งหรือ
ค่ะ
ที่หนึ่งนะฮะมาวางไว้
ดูเหมือนแบบมันสวยมันมีหลายสีมากเลย
ง่ายๆ ใช่ครับ
เรื่องการหั่นหอมปอกหอมเนี่ยนะมันเป็นปัญหาโลกแตกว่าทำยังไงให้ไม่แบบ
ครับ แสบตาอ๋อเหรอครับ
ร้องไห้ น้ำตาไหลริน
เราก็จะใช้วิธี สไลด์อย่างนี้ไปข้างๆแล้วก็
ค่ะ
อย่าไปสับมันซ้ำกันเยอะๆถ้าสมมติว่าเราสับไปกลิ่นมันออกเข้าตา
ค่ะ
รสชาติก็หายไปด้วย
คือมีคำถามค่ะอีกอยากจะรู้คือหลายๆคนเนี่ยได้ยินข่าวว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เนื้อสัตว์เนี่ยมีการใส่สารเร่งเนื้อแดง
ครับ ครับ
ก็มีความหวาดกลัวก็เลยอยากจะรู้ว่าเวลาที่เราไปซื้อตามตลาดสดหรือว่าซุปเปอร์อะไรอย่างนี้ก็ตามแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าหมูเนี่ยมันใส่สารเร่งเนื้อแดงหรือเปล่า
ผมว่าเดี๋ยวเราไปถามนักวิชาการดีกว่าครับจะได้รู้แบบมั่นใจชัวร์ๆไปเลย
ไปเลยค่ะ
มีข้อสงสัยว่าเราจะมีวิธีเลือกเนื้อหมูที่ปราศจากสารเร่งเนื้อแดงอย่างไร เราไปไขข้อสงสัยนี้กันกับดร.สุกัญญา ทองรัศกุล อาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์กันดีกว่าครับ
จะไปเลือกซื้อเนื้อหมูยังไงนะคะ เราก็ควรจะเลือกซื้อเนื้อหมู2ส่วนไขมัน1ส่วน แต่ถ้ามีการใช้สารเร่งเนื้อแดงตัวนี้เนื้อแดงก็จะเพิ่มมากขึ้นไขมันก็จะลดลงส่วน เนื้อหมูที่สีชมพูสีธรรมชาติกดแล้วนุ่มนิ่มหรือว่าตั้งวางทิ้งไว้เนี่ยมีลักษณะน้ำซึมออกมาที่หน้าผิวของเนื้อหมูก็จะบ่งบอกว่าเนื้อเนี่ย ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงถ้าแดงผิดธรรมชาติก็มีโอกาสที่เขาจะใส่สารเร่งเนื้อแดงได้โดยที่ถ้าเขาไม่มีความรู้เลยเขาจะคิดว่าเนื้อนั้นอาจจะดีเพราะว่าดูว่าเนื้อที่เยอะก็น่าจะไปประกอบอาหารได้เยอะเมื่อผู้บริโภคนำมาประกอบอาหารก็อาจจะตกค้างได้ทำให้หัวใจเต้นเร็ววิงเวียนคลื่นไส้อาเจียน ถ้าเราไปเลือกซื้อเนื้อหมูที่ติดฉลากอันนี้เราสืบย้อนกลับไปได้ง่ายส่วนใหญ่มาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานจะมีสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มเป็นผู้ดูแลเรื่องการจัดการทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสัตว์ถึงจะนำมาขายได้เป็นเนื้อที่เหมาะสมสำหรับผู้บริโภค
โอ้โหรู้อย่างนี้แล้วปูเป้โล่งใจ รู้จักและวิธีการเลือกหมูอย่างไรว่าดูยังไงว่าอันนี้ใส่สารเร่งเนื้อแดงนะคะเป็นยังไงคะคุณแมทธิวดูแล้วเนี่ยได้เมนูเด็ดเป็นแซนด์วิชหมูผักขมเปรี้ยวหวานรีบเอาไปทำกินก่อนวันวิวาห์นะคะรับรองแซ่บลืม
นะฮะก็ต้องมาติดตามครับว่าอาทิตย์หน้าจะมีเมนูอะไรอร่อยๆเพื่อสุขภาพกันอีก
ใช่ค่ะ
ในช่วงอร่อยหลุดโลก
อร่อยหลุดโล กแหมว่าแล้วนะเรามากินกันต่อเร็ว
มากินกันตอน
เรื่องของอาหารจบไปแล้วนะคะ จะถามว่าพี่แมทธิวเนี่ยมีเรื่องอะไรที่อยากรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายบ้างไหมคะ
สำหรับคนอย่างผมเนี่ยนะทำงานแบบผม นอนน้อย เราควรจะต้องมีการปรับปรุงไลฟ์สไตล์ยังไง ให้เรารักษาหุ่นไว้หรือว่าทำให้หุ่นเราพัฒนาได้ดี
อืม ค่ะ
จนมันเป็นอย่างนี้ได้ฮะ
โอ้ มีอุปกรณ์เสริมโอ้โห
ยังไงฮะ มันเป็นไปได้ไหมนี่หน้าผมนะ
หน้า
แต่หุ่นไม่ใช่น่าจะเป็นหุ่นจ่าพนมหรือนักมวยสักคนหนึ่งต้องทำยังไงฮะต้อง
นี้ lean six pack ชัดนะคะ
โอ้
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากพี่แมทธิว
ฮะ
เพราะว่าเชื่อว่าหนุ่มๆ หลายๆ คนนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ว่าทำยังไงถึงจะมีซิกแพคมีกล้ามเป็นมัดๆ หุ่นดู lean ชัด ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เพราะว่ารายการเรานะคะ ช่วงหน้าค่ะ พี่ปูเป้ค่ะ เขาไป standby อยู่แล้วกับโค้ชหนุ่มสุดหล่อกล้ามชัดโค้ชมิกกี้นั่นเองค่ะ ช่วงหน้าค่ะ ฟิตข้ามโรค
ขณะที่เฟื่องระดากำลังต่อยมวยอย่างเมามันนะคะ เธอก็ยกหน้าที่ให้ปูเป้เนี่ยมาตามหาโค้ชมิกกี้ค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาสานต่อภารกิจฟิตข้ามโรคกัน แต่นี่เดินมาตั้งนานนะคะสระก็ออกจะใหญ่ มองไม่เห็นเลยว่ามิกกี้อยู่ไหนนะคะ มิกกี้ แหม ว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เดี๋ยวให้มิกกี้เขาไปอาบน้ำเช็ดตัว เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไปฟิตเนสกัน แล้วมา train ท่า sport trip ดีๆกับช่วงต่อไปค่ะ
ครับ
ฟิตข้ามโรค
ช่วงฟิตข้ามโรค
ตอนนี้นะคะปูเป้ก็อยู่กับโค้ชมิกกี้นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟิตเนสนะคะก็เป็นคำถามที่น้องเฟื่องระดาของเราเนี่ยไปสอบถามกับคุณแมทธิวดีนมานะว่าอยากจะออกกำลังให้มีกล้ามท้องแบบซิกแพค
ครับผม ครับ อืม กล้ามท้องใช่ไหมครับ เรามาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยดีไหมครับพี่ปูเป้ท่าแรกก็คือ
ดีค่ะ
hanging leg raise
โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเป็น beginner ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อตรงนี้เรายังไม่แข็งแรงพอใช่ไหมครับตัวนี้มันจะช่วยประคองด้านหลัง
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆเตะขาขึ้นมา
อ๋อคือทิ้งขาออกจากแท่นเลย
ใช่ครับพี่ปูเป้ลองไหมครับ
ดีพร้อมแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่ายกสองข้างไม่ได้แล้วเราอาย
เรามีตัวช่วยก็คือ
ค่ะ
พี่ปูเป้งอเข่าแล้วก็ยกขึ้นมาแทนก็คือท่าเหมือนกันเลยกับ hanging leg raise เมื่อกี้
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเวลาพี่ขึ้นใช่ไหมครับพี่ก็จะบิดก่อน ขวาครั้งหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ขึ้น
โอเค
ซ้ายลองดูลองดู ขวา
หนึ่ง
เฉียงอีกเฉียงอีก
โอ
เป็นยังไงบ้างครับ
้ย เป็นท่าที่ได้ด้านข้าง
ครับผมแล้วก็กล้ามท้องช่วงล่างสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วใช้ตัวนี้ได้เลยตัว
ค่ะ
free bar ข้างหลังพี่ปูเป้
งั้นเดี๋ยวไปทำให้ดู
ท่านี้ hanging leg raise เหมือนกันเราค่อยเตะขึ้น
โอ้โห
ประมาณนี้ท่านี้เราสามารถเล่นกล้ามท้องด้านข้างได้เหมือนกันก็เป็น hanging twist คือห้อยตัวลงมาเหมือนกันเลย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราจะงอเข่าขึ้นมา
โอ้โหนี่แทบจะแตะจมูกตัวเอง แม่เจ้าโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูท่าอื่นกันต่อเนาะ
ครับผม ได้เลยครับ เรามาถึงท่าที่ 3 ท่า Swiss Ball Roll Out หรือ Swiss Pike Roll Out ลูกนี้แหละครับสามารถช่วยบริหารกล้ามท้องได้
โชว์ให้ดูซิ
ได้เลยครับ เริ่มจากการวางหน้าเท้าเนี่ย ให้อยู่บนลูกบอลนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ในท่า
ทำยังไงให้บอลไม่กลิ้งเนี่ย
วิดพื้นก็คือต้องเกร็งกล้ามท้องไว้
เกรงไว้จ้ะ
แค่ขึ้นก็เกร็งแล้วครับ
ค่ะ
จากนั้นแล้ว Swiss Ball ก็คือเราจะดึงเข้ามาหาตัว ดึงเข่ามาหาตัว
อ๋อเหมือนเราอะงอให้เข่าพยายามชิดอกไว้
ใช่ครับผมก็คือดึงออก
แล้วก็ลากมา
แล้วก็ดึงเข้า อันนี้เรียก Swiss Ball Roll Out
ค่ะ
แต่ Swiss Pike ก็คือ จะโก่งขึ้นมาอีก
มันได้ส่วนไหนที่จะมาเสริมเป็นซิกแพคให้กับเรา
ก็คือ Swiss Ball เนี่ยตอนที่เรางอขาเข้ามาใช่ไหมครับ งอเข่ามาเนี่ย จะเป็นกล้ามท้องด้านล่าง งั้นพี่ลองเลยครับ เริ่มจากการวางหน้าเท้าเนี่ยไว้บนลูกบอลก่อนสองข้าง
แม่เจ้า
งอเข่าเข้ามา งอเข้ามางอเข้ามา
หนุ่มมองยังคะหนุ่มมองยังคะ ปูเป้ของ
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ลงยังไงอะคะ
เอาตัวไปตัวมันครับ
ตัวใครตัวมัน
งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันท่าสุดท้ายเลยครับ มีชื่อว่าท่า cable crunches
แม่เรามาถึงที่สุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ ท่าสุดท้ายเลยท่า cable crunches เราจะยืนประมาณช่วงแขน
ค่ะ
ให้ตรง จากนั้นแล้วเราก็จะดึงน้ำหนักลงมา ลงไปที่เข่า
ค่ะ
วางบาร์ไว้หลังศีรษะนะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วเราก็จะพยายามให้ศอกเนี่ยมาชนหัวเข่า โดยการขดตัว
ค่ะ
หรือว่าใช้หน้าท้องดึงน้ำหนักนั่นเองสังเกตจังหวะเนี้ยหลังผมจะตรงใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช่ใช่
จะค่อยๆขดลงมา
ให้กล้ามท้องส่วนบนเนี่ยดึงใช่ไหม
ใช่ครับ จะเน้นๆตรงหน้าท้องช่วงสี่ลูกบน
ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เนี่ยคงจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลประกบใกล้ชิดด้วยใช่ไหม
ได้หรือว่าเริ่มจากน้ำหนักที่เบาก่อน
นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมีซิกแพค
ถูกต้องครับสี่ท่าเนี่ยสามารถทำได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง
ค่ะโอ้โหเยี่ยมเลยนะคะติดตามในช่วงฟิตข้ามโรคให้ได้เพราะว่าในอาทิตย์ต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมี sport tip ดีๆจากโค้ชมิกกี้มาฝากกันนะคะช่วงนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่แมทธิวดูแล้วรู้สึกไหวไหมคะทำตามไหวไหม
ก็เคยลองแล้วแหละถ้าพวกนี้จริง ๆ แล้วมันจะให้ดีคงต้องมีการฝึกต่อเนื่องอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ผมขาด
ใช่นะคะ เป็นการที่กล้ามท้องจะมาได้ไม่ยากถ้าทำตามที่โค้ชมิกกี้กับพี่ปูเป้แนะนำไปนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทั้งโค้ชมิกกี้แล้วก็พี่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่เอาทิปส์ออกกำลังกายดีๆมาฝากเรากัน ไม่ใช่แค่ซิกแพคนะคะพี่แมทธิวแต่ว่ายังได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ห่างไกลจากโรคอีกด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แมทธิวนะคะ
อืม
ที่มาร่วมแชร์ไลฟ์สไตล์ในรายการกินเปลี่ยนชีวิตของเราค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ในครั้งหน้าเราจะไปพบกับแมทธิวหนุ่มไทยหน้าใสที่ดังไกลไปแดนกิมจิ เพื่อมาร่วมถอดรหัสไขความมหัศจรรย์ของอาหารกับกินเปลี่ยนชีวิตทางช่อง True4U ทุกวันเสาร์เวลา 10 โมงเช้านะคะ